สวัสดีเพื่อนๆชาว Like Bike ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็น EP แรกของช่องเราเลยนะวันนี้จะมาทำการเปลี่ยนท่อนะเราทำการสั่งท่อใน Shopee ราคาค่อนข้างที่จะถูกแต่เราจะมาลอง test ท่อดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะสวยไหมนะครับในราคาที่ไม่แพงเลยนะยังไงก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกับช่องใหม่วันนี้นั่นคือ Like Bike โอเคเดี๋ยวไปดูท่อเร็วว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงในราคาที่ราคาย่อมเยาไปดูกัน เอาละครับตอนนี้เราก็จะทำการแกะกล่องออกมาเลยนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ถ้าอยากจะให้ดีเจ้าของร้านก็ส่งมาให้ผมรีวิวอีกก็ได้นะครับราคาย่อมเยามากๆเลย700รวมทั้งหมดตรงนี้มันอยู่ที่ 1,300 อ่ะ 1,333 บาท สองใบนะมาเราดูใบแรกกันดีกว่าว่ามันคือรุ่นไหนตะดามใบแรกนั่นคือบางคนนี่เห็นแล้วรู้เลยนะว่ามันเป็นรุ่นไหน นี่ อาคาช็อตตี้สีค่อนข้างจะลุ้งหน่อยนะอยากจะลองแบบ สีใหม่ๆดูบ้างนะอาคาช็อตตี้อุ้ยเกรดดีวัสดุค่อนข้างที่จะ work เลยท่อใบแรกก็สวยแล้วเราดูให้ซิว่ามีอะไรมาให้อีกใบนี้700กว่าบาทสลิป 1.5 ไป 2.0 มีที่ล็อก มาให้แล้วก็สปริง นะโอเคใบแรกผ่านไปเดี๋ยวไปดูอีกใบหนึ่งโอเคกล่องนี้เราแกะและเราจะเปิดออกมาดูพร้อมๆเพื่อนๆเลย SC กระป๋อง ว้าวเงาวิ้งแตงโมกัดหน่อยเดี๋ยวจะดึงฝาออกกัดหน่อยกัดไว้กัดไว้ กัดไว้เร็วไม่กัดโอเคดึงเองก็ได้ว้านี่ SC นะครับ SC Project MotoGP โอ้โหสกรีนมาค่อนข้างที่จะดีเลยสกรีนมาซะสวยเลยคอสวมว้าว ใช้ได้ผู้หญิงงานดีอยู่นะครับเพื่อนใบนี้600กว่าบาทเดี๋ยวจะไปลองดูว่าใส่2ใบนี้แล้วเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนเลยใบแรกแตงโม ใบแรกเพื่อนอยากได้ใบไหน แบงค์จะได้ใบไหนแบงค์ใบไหนแบบเทปใบไหนก่อน
ไม่เนี่ย
อยากได้ช็อตตี้ก่อนนะ
ครับ
Akrapovic Shorty เราจะถ่ายแบบเราไม่ต้องเอาจุกลดเสียงออกนะมันจะมีจุกลดเสียงออกแล้วก็มีจุกลดเสียงอีกชั้นหนึ่งข้างในเดี๋ยวจะลองแบบไม่ต้องถอดออกก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอาท่อเดิมออกนะครับ จะลองราคาช็อตตี้ก่อนใช่ไหมเฮ้ยอย่ากินกระดาษ เดี๋ยวเราจะยังไม่ล็อกนะมาลองดูกัน อาคาช็อตตี้สวยนะเดี๋ยวพี่ขอนิดนึงเดี๋ยวเราเอาพาไปเพื่อนๆไปดู นี่อาคาช็อตตี้ใส่แล้วรู้สึกว่าทรงมันเข้ากับรถนะเพราะว่าล้อมันเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวเรามาดูว่าเสียงอาคาช็อตตี้จะเป็นยังไง อ๋อใช้ได้เสียงเบาอยู่ เบาเบา อันนี้ใส่แบบยังใส่จุลเสียงอยู่ ข้างหน้าเลย ไม่รู้ว่าถ้ามันจะลั่นประมาณไหน เดี๋ยวเราปล่อยให้เครื่องมันรันไปสักแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวจะลองเบิ้ลเครื่องดูนะครับ อาคาชอตตี้ถือว่ามันแซดๆนะว่าไหม
ครับ
มันยังรู้สึกแบบ เสียงมันยังลั่นแซดๆอยู่ เดี๋ยวเราลองกันต่อเลยคือเราจะเอา จุกลดเสียงออก ปล่อยออกมาคือปากจะโล่งแบบนี้เลยนะเห็นไหม มาลองดู แล้วเราจะลองสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง Benelli 600i นะ อันนี้ลั่นกว่าเดิมเยอะ เสียงช็อตตี้ดังมากเลยถ้าเอาจุกเสียงออก เพื่อนๆคิดว่าไงชอบไหมเสียงนี้ มันมีอีก step หนึ่ง คือมีจุกลดเสียงแต่ว่ามันสามารถ อ้าวเขา เชื่อมติดมาเลยนะมันจะมีช่องลมอยู่ตรงเนี้ยอันนึงเนี่ยลองมาดูใกล้ๆเลย เห็นไหมนี่ตรงเนี้ยเห็นว่ามันจะเป็นจุกจริงๆแล้วมันสามารถที่จะเอาออกได้ข้างในแต่เนี่ยมัน เขาเชื่อมมาเลยก็เลยเอาอันนี้ออกไม่ได้นะครับก็เลยมีแต่แบบว่าใส่กระถอดเลย อ่ะ ถ้าเป็น ผมเองคิดว่าใส่ไว้ก็โอเคนะใส่ไว้ก็เสียงก็เงียบลงกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองใบนี้ SC Project ลองต่อ ดูซิว่าเสียงมันจะออกมาเป็นแนวไหน แต่คิดแล้วดูแล้วมันก็เท่ดีนะ ใบนี้ โอเคมาลองกันต่อเลย ทรงคล้ายๆกัน อันนี้ก็ดัง เป็นไง ตัวนี้จะไม่มีเสียงจะไม่มีจุกลบเสียงให้เลยนะตัวนี้คือมาแบบโดโด้เลย ไม่มีจุกลบเสียงให้เลยนะครับตัวนี้ ออกมา2นิ้วไป2นิ้วเลยเสียงก็เลยจะค่อนข้างที่จะดังหน่อย หลายๆคนอยากจะลองฟังท่อเดิมเดี๋ยวลองเอาท่อเดิมเสียบให้ฟัง อันนี้ตัวเดิมนะ อันนี้ตัวเดิมของก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นใบ14นิ้ว อันนี้เสียงมันจะนุ่มๆหน่อย มันจะออกแนว เอ๊ะแต่ฟังแล้วรู้สึกใบนี้มันจะดังเพราะกว่าแฮะ ใบนี้รู้สึกว่าจะดังเพราะแบงค์ชอบท่อไหน
อันการ
ตัวกลางเหรอสตี้อ่ะเสียงดีใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวจะลองสตี้สักรอบหนึ่ง เอาแบบใส่จุกหรือไม่ใส่
ไม่ใส่
เอาแบบไม่ใส่เหรอแสดงว่าชอบลั่นๆอ่ะตามคำขอนะครับ FC คนแรกของช่อง เดี๋ยวจะลอง ตาม FC คนแรกของช่องขอร้องนะครับขอมาเลย แบบสตี้ไม่ใส่จุกแล้วอีกทีหนึ่ง
รถสวยไหม
ใช่ไหม FC ชอบใบนี้มาวิ่งราวให้เพื่อนได้ดูอ่ะสำหรับวันนี้ EP นี้ FC Bank อยากได้ใบนี้ครับว่าใช้คัตตี้ก็เลยจัดเดี๋ยวจัดให้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง Bike Life นะ EP นี้เป็น EP แรก EP หน้าติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย